สวัสดีค่ะ วันนี้มา รีวิว น้ำมันม่วงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขียนไว้ว่า น้ำมันม่วงตรา Veggio นะคะ อ๋ออันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยอะ แต่ดู packaging เขาก็ดูน่ารักดีนะ คือซีรีส์ของ Veggio เนี่ยวันนี้ที่ไปเห็นน่ะ จะมีทั้งตัว น้ำนมถั่วแระนะคะ มี ตัวเนี้ยเป็นน้ำมันม่วงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาคือน้ำฟักทอง เดี๋ยวขอหยิบให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้จะขอชิมแค่ตัวน้ำมันม่วงก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน เดี๋ยวจะชิมไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวน้ำฟักทองที่บอกค่ะ อันนี้ให้ดูแพคเกจจิ้งไว้ก่อนนะ อันนี้ค่ะ ก็คือ โอ้ เป็นน้ำฟักทองญี่ปุ่นด้วยนะคะเนี่ยน้ำฟักทองญี่ปุ่น ยี่ห้อ Veggio นะคะ ก็สีสันดูน่าทานเลยนะ ขวดดูน่ารักดีอะ แต่วันนี้อยากชิมมันม่วงก่อนนะ ขอชิมอันนี้ก่อน เดี๋ยวถ้า วันไหนเปิดตัวนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง เก็บฟักทองไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าดูจากตัวสินค้าแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น แบบพาสเจอไรส์นะ คือถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าเราก็จะดูว่าเครื่องดื่มแต่ละตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็น ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะมีพาสเจอไรส์ sterilize อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัวนี้คิดว่าเป็นพาสเจอไรส์เพราะว่าเราดูจาก อุณหภูมิจัดเก็บนะที่เขาแนะนำมาเนี่ยนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะ อยู่ที่ประมาณ 2-6 องศาไหมเนี่ยอ่านไม่ค่อยออกเลย น่าจะใช่นะคะ ซึ่งอุณหภูมิเนี้ยมันก็จะเป็นอุณหภูมิสำหรับเก็บสินค้าแช่เย็น ก็น่าจะเป็นพาสเจอไรส์ทีนี้จะ make sure ว่ามันพาสเจอไรส์หรือเปล่าก็ดูที่วันหมดอายุนะคะ ที่ฝา อันนี้ก็คือเห็นไหมว่าอายุมันแค่ประมาณกี่วันเองเนี่ย 20 วันเองเนาะ จาก 31 เดือน 5 หมด 21 เดือน 6 นะคะ เนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นพาสเจอไรส์แหละ เพราะว่าถ้าเป็นพวก sterilize มันจะเก็บได้เป็นปีเลยนะ ส่วนมากจะเก็บได้นานนะคะ อันนี้ก็จะเน้นความเป็นญี่ปุ่นเนาะ ดูจาก packaging อะไรเงี้ย น้ำมันม่วงนะคะ ก็พลังงาน 110 กิโลแคลนะ แล้วก็มีน้ำตาลอยู่นะคะ อันนี้ที่เราเรียกกันว่าฉลาก GDA นะ มีน้ำตาลอยู่ 15 กรัม มีไขมัน 1.5 มีโซเดียม 80 นะคะ ก็มันก็จะสอดคล้องกับไอตัวฉลากโภชนาการที่อยู่ตรงนี้แหละนะคะ เพียงแต่ว่าเขาดึงตัวส่วนที่สำคัญสำคัญไปไว้ด้านหน้าให้เราเห็นได้ง่าย เพราะว่า น้อยคนที่จะมาอ่านตรงนี้นะคะ เขาก็เลยออกแบบให้มีฉลาก GDA ดูง่ายๆ ตรงนี้ว่าน้ำตาลเท่าไหร่ พลังงานเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็จะได้เห็นง่ายๆ โอเค เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนิดนึงว่า นอกจากไอ้ไขมันน้ำตาลพลังงานอะไรแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ โอเคนะ มีไขมันตามที่เขา declare ไว้เขาโชว์ไว้ไอตัว GDA ข้างหน้านั่นแหละ มี เนี่ยมีไขมันทั้งหมดอยู่ 1.5 กรัม ก็คือคิดเป็นประมาณ 2% นะคะ เนี่ยมีไขมันอิ่มตัวนะคะเนี่ยประมาณ 5% อะไรอย่างนี้นะเราก็มาดูตรงนี้ คอเลสเตอรอลนะคะก็คือน้อยกว่า 5 มิลลิกรัมก็คิดเป็น 2% นะคะ แล้วก็มีโปรตีนอยู่ 2 กรัมนะโปรตีนมีนิดนึงนะแล้วก็มีตัวคาร์โบไฮเดรต 23 กรัมเนาะเราก็นึกถึงเวลาเรากินมันม่วงเนาะมันก็จะมีความเป็นแป้งๆอยู่เพราะฉะนั้นก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่นะคะค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีตัวใยอาหารนะคะอยู่ 2 กรัมก็มีพวกไฟเบอร์อยู่ด้วยนะแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ 15 กรัมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่สูตรเขาอีกทีหนึ่งว่า 15 กรัมน่ะมันมาจากความหวานของตัวมันม่วงเองหรือว่าเป็นน้ำตาลที่เขาเติมเข้าไปนะคะ นอกจากนี้มันก็จะมีวิตามิน B2 อยู่ด้วยนะมี 4% มีเหล็ก 2% มีแคลเซียม 8% ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแอนโทไซยานินฟีนอลิกอันนี้ขอไปศึกษาก่อนนะว่า มันเป็นสารจำพวกไหนนะคะเดี๋ยวต้องไป Google ดูนะ ตัวนี้ผลิตที่บริษัทลานาอโกรนะคะเนี่ยลานาอโกรก็ จริงๆเรา เคยไปโรงงานนี้ด้วยไปหลายรอบเลยนะคะก็ไปดูสินค้านี่แหละ ก็ ที่นี่ก็ผลิตสินค้ามากมายหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็ส่งออกเยอะด้วยนะคะ ก็เป็น โรงงานที่ โรงงานผลิตที่ได้คุณภาพแหละเคยไปหลายรอบนะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวขอดูสูตรสีนะคะ ดูสูตรเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำมันม่วงสกัดอยู่ทั้งหมด 84.9 ตีง่ายๆก็ประมาณ 85% นะคะ แล้วก็มีนมด้วยอ๋อเขาใส่นมนะ เขาใส่นมอยู่ที่ 13% นะคะน่าจะทำให้เหมือนมันทานง่ายคล่องคออะไรเงี้ยมีใส่น้ำตาลด้วยนะคะที่เราดูกันเมื่อกี้ว่ามีน้ำตาลก็คือมีน้ำตาลแต่น้ำตาลเขาใส่น้อยนะแค่ 2% เองนะคะ 2% นี่คือถือว่าเป็นอยู่ในระดับที่ใส่น้อยนะถือเป็นแบบหวานน้อยเลยอ่ะ แสดงว่าความหวานที่มันขึ้นมาอยู่ในฉลากโภชนาการที่เขาตรวจที่บอกว่ามันมีน้ำตาลอยู่ กี่กรัมนะขอดูหน่อยน้ำตาลมี15กรัมเนี่ยคือมันมาจากความหวานของตัวมันม่วงเองด้วยแหละเพราะว่าเขาเติมน้ำตาลจริงๆอ่ะเติมไปแค่2กรัม 2% เองนะคะ เนี่ย 2% เองนะคะแล้วก็มีตัวเกลืออยู่0 จุดเหมือนตัดเกลือไปนิดนึงอ่ะ 0.05% นะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลยโอเค ตามนี้แล้วก็มีใส่ตัว สารทำให้คงตัวนะคะเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะแต่เขาใส่สารทำให้คงตัวก็คือเหมือนว่าทำให้ตัวน้ำเนี่ยมันมีความเป็นเนื้อเดียวกันเนาะสารทำให้คงตัวนะคะเนี่ย ก็จะมีตัว INS number นี้นะคะไปเสิร์ชดูได้ว่าเป็นสารประเภทไหนนะคะ เนี่ยเหมือนสารทำให้คงตัว INS 418เนี่ยอาจจะเป็นพวกแป้งหรือพวกกัมหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ช่วยให้มัน มีความเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็มีนมอย่างที่บอกนะคะใครแพ้นมก็ตัวเนี้ยน่าจะทานไม่ได้เพราะว่าเขาใส่นมลงไปด้วยเนาะตรงนี้ค่ะใส่นมอยู่ 13% นะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เรื่องอุณหภูมิจัดเก็บต่างๆ แล้วก็โอ้เขามีบอกว่าทานแบบเย็นก็ได้ร้อนก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าทานแบบร้อนเนี่ยทำยังไงก็คือให้ปิดฝาให้สนิท แล้วก็วางขวดนอนในไมโครเวฟ นะ แล้วก็อุ่นประมาณ 45 วิ ถ้า ไมโครเวฟประมาณ 1,300 วัตต์ 1,300 วัตต์นี่ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าไมโครเวฟบ้านๆเราเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 800 วัตต์อะไรเงี้ยอ่ะ 800 วัตต์เขาก็บอกว่าถ้า 800 วัตต์เนี่ยให้อุ่นประมาณ เลขอะไรเนี่ย 60 วินะคะ ขอโทษทีนะอ่ะมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะ <laughs> สายตานะคะ ก็อ่ะแล้วมารีวิวตอนกลางคืนอีกนะคะ อ่ะยิ่งมองไม่เห็นไปกันใหญ่เลย นะคะ ก็ถ้า 800 วัตต์ก็ใช้ 60 วินะคะ ถ้าไมโครเวฟแรงๆหน่อย 1,300 วัตต์เนี่ย 45 วินะคะ เขาบอกว่าปิดฝาให้สนิทเลยนะ แล้วก็วางแบบแนวนอนอย่างนี้นะ วางแนวนอนอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ค่อยเวฟนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทานแบบร้อนดู เพราะว่า ตอนนี้มัน 3 ทุ่มแล้วอะก็เดี๋ยวขอทานแบบร้อนแล้วกัน เพื่อที่จะได้แบบ ดูเป็นมื้อค่ำแบบรีแลกซ์พักผ่อนเบาๆนะคะ แล้วก็บริษัทผู้ผลิตก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะของลานาอโกรนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่นะ อย่างที่บอกว่า อันนี้อ้อไป ดูโรงงานเขาหลายรอบแหละนะคะ ช่วงที่เคยซื้อขายสินค้ากับเขาอะนะ อันนี้ก็มีแบบว่า เอ้ย มี Purple Heart คืออะไรนะ ให้สแกนเลย อันนี้ลองไปสแกนดูได้ว่า เอ๊ะ มันมีดีเทลอะไรเนี่ย โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นรูปมันม่วง มีแบบหัวใจมันม่วงอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดีอะ เราต้องไปสแกนดูแล้วแหละว่ามันเป็นอะไรนะคะ โอเค ก่อนจะ ไปชิมเนี่ย ขอเอาไป เข้าไมโครเวฟก่อนนะ เขาได้ทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะ กลัวมันระเบิดมากเลยอ่ะ แต่เขาบอกมาว่าอย่างนี้นะ ว่าปิดฝาให้สนิท แล้วก็ เอาขวดเนี้ยเป็นนอนๆ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าให้เขย่าเขย่าก่อนดื่มด้วยเด้ออ่ะ โอเค แล้วเขย่าเขย่า แล้วเดี๋ยวเรา ไปเวฟนะคะ ตอนนี้ไมโครเวฟที่บ้านเนี่ย 900 วัตต์ ก็จะ ขอใช้ที่ประมาณ 50 วิแล้วกัน เพราะว่า 800 เขาบอกว่าใช้ 60 วิ 1,300 เนี่ยใช้ 45 เราก็ เอาไปที่ 50 วิแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ขอ เบรกไว้แป๊บนึงไปเวฟก่อน โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ อันนี้คือหลังจากเวฟแล้วนะ ไม่ระเบิดจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็ ลองจับดูก็จะอุ่นๆนะคะ เนี่ยอุ่นๆ มันสื่อสารไม่ได้นะว่ามันอุ่นมันร้อนแค่ไหน แต่ก็มันอุ่นๆนะคะ ก็เวฟไป 55 วินะคะ แอบเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตากันนะ เดี๋ยวเขย่านิดนึงนะคะ เนี่ยขวดก็อุ่นๆนะคะ อ่ะ ลองเปิดดู แน่นอ่ะ โอเค ได้อ๋อ ฝาเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเค ลองดูนะคะ เนี่ยน้ำเป็นสีม่วงๆ อ่ะ ลองดูนะ ก็ไม่ได้ข้นอะไรมากนะคะ ก็เป็นเหมือนดูแบบ ทานง่ายอ่ะ โอเค ขวดนี้ 260 ml นะคะ ก็ประมาณ เนี่ยแก้วเนี้ย นะ เนี่ยมันก็ไม่ได้ข้นนะคะสีสวยนะคะ สีดูเป็นธรรมชาติแต่ขอชิมก่อนนะ รสชาติหวานน้อยนะ แล้วก็มีความเป็นมันม่วงอ่ะ หวานเบามากนะคะ หวานเบามาก แล้วก็ ความเป็นนมเนี่ยไม่ได้ออกมาเยอะเลยนะคะ คือ เหมือนเขาใส่เพื่อให้มัน ทานแล้วลื่นคออ่ะประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ ถือว่า โอเค แต่ว่าถ้าคนชอบหวานเนี่ยก็จะบอกว่ามันน่าจะเบามากนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบหวานน้อยก็จะแบบว่าโอเคเลยอะนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย ทานง่ายด้วยนะคะ ก็ อุ่นๆ จริงๆ อุ่นๆ ได้อีกนะเนี่ย คือ 955 วิเนี่ยน่าจะน้อยไปนะคะ อาจจะต้องเพิ่มเป็นประมาณสัก 1 นาทีหรือประมาณนาทีนิดๆนะคะ ก็น่าจะได้ร้อนกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือ อุ่นๆ เบาๆ ทานง่าย แล้วก็ไม่ระเบิดด้วยเนี่ยค่ะ ไม่ระเบิดเลยนะคะ อันนี้ผ่านการเข้าไมโครเวฟมาเรียบร้อยนะคะ วางแบบแนวนอนแล้วก็ อุ่นนะคะ โอเค งั้นก็ขอจบการรีวิวน้ำมันม่วงของ จากบริษัทลานาอโกรนะคะ อันนี้ ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ คือซื้อมาจากดองกินะคะ ดองกิที่อยู่ตรง เอกมัยอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าห้างอื่นมีขายหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เห็นวันนี้พอดีไปเดินที่ดองกิแล้วเห็นแล้วดูแบบว่าอยากชิมอ่ะก็เลยซื้อมานะคะ ก็ ลอง search ดูนะว่าถ้าที่ต่างจังหวัดจะมีที่ไหน เพราะว่าดองกิมันตอนนี้มันมีแค่ในกรุงเทพไง ถ้าเป็นต่างจังหวัดอยากลองชิมก็ลอง search ดูว่าสินค้าตัวนี้มีขายที่ไหนบ้างนะคะ ของแบรนด์ Veggio นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอบอกเลยว่าสินค้าธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกันทุกรอบนะคะ รอบนี้เราชิมรสชาติได้ประมาณนี้กลิ่นได้ประมาณนี้ แต่รอบอื่นๆมันก็อาจจะมีเบี่ยงเบนไปบ้างแหละ แต่ว่าก็คงอยู่ในมาตรฐานนะ แต่ว่า ก็สำหรับการชิมรอบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะคะ ทานได้หมดแน่นอนนะ แล้วก็ มันไม่หวานด้วยอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่รู้สึกผิดอ่ะ ทานแล้วแบบ เบาๆนะ ประมาณนี้ แล้วก็สีสวยด้วยนะคะ อันนี้ชอบสีมากเป็นการส่วนตัว นะคะ โอเค ขอจบการรีวิวน้ำมันม่วงแบรนด์ Veggio ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ